เพื่อนๆสามารถกดไลค์ แชร์ คอมเมนต์ หรือกดปุ่ม Super Thanks เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินทำคลิปต่อๆไปได้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ไวยากรณ์ 기마련이다 นะคะ ก็ไวยากรณ์ตัวนี้จะใช้กับกริยาแล้วก็คุณศัพท์นะคะ ไวยากรณ์ตัวนี้จะมีความหมายว่า ก็ย่อมนะหรือว่าแน่นอนว่าต้องนะคะ ใช้เพื่อระบุว่ามันเป็นเรื่องธรรมดานะที่สิ่งนั้นน่ะจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ก็แสดงถึงความสมเหตุสมผลนั่นเองนะ ก็มาดูประโยคตัวอย่างกันนะคะ 우리 애가 공부를 안 해서 고민이에요 เขาบอกว่ากุ้มใจนะ กุ้มใจเพราะว่าอะไรคะ เพราะว่าลูกของฉันน่ะไม่เรียนนะ ไม่เรียนเขาทำอะไรคะ เล่นเกมนะ บ้านไหนเป็นบ้างคะ 걱정하지 마세요 อย่าห่วงไปเลยค่ะ อย่ากังวลไปเลยค่ะ 때가 되면 스스로 공부하기 마련이에요. 때가 되면ก็คือถ้าถึงเวลานะ ถ้าเวลานั้นมาถึงอ่ะ แน่นอนอยู่แล้ว แน่นอนอยู่แล้วว่าเขาจะได้เรียนด้วยตัวเองนะคะ เมื่อถึงเวลานั่นเองนะ ถ้าถึงเวลาเนาะ 스스로ด้วยตัวเองนะคะ ด้วยตัวเอง ตนเองนะ ก็มันเป็นเรื่องที่แบบว่ามันจะแบบ มันสมเหตุสมผลนะว่าสักวันหนึ่งอ่ะ สักวันหนึ่งเมื่อถึงเวลาแล้ว เดี๋ยวเขาก็มาเรียนนะ เดี๋ยวเขาก็จะเรียนรู้ด้วยตัวเองนั่นเองนะ ต่อไปนะ 예전에는 한국 음식을 못 먹었는데 요즘에는 매운 한국 음식도 잘 먹어요. ก็บอกว่าเมื่อก่อนน่ะ เมื่อก่อนน่ะ อาหารเกาหลีอ่ะ กินไม่ได้เลยนะ แต่ว่าช่วงเนี้ย 잘 먹어요 กินเก่งนะ กินอะไรเก่งคะ อาหารเกาหลีที่เผ็ดอ่ะ ก็กินได้นะ ก็กินเก่งนะ 그 나라에서 오래 살면 그곳 음식에 익숙해지기 마련이에요. ก็เขาบอกว่าถ้าอาศัยอยู่ที่ประเทศนั้นนานๆน่ะ ก็จะมันแน่นอนอยู่แล้วนะ หรือว่าก็ย่อมจะคุ้นเคยกับอาหารที่นั่นนั่นเองนะคะ คำว่า 익숙하다เนี่ย 익숙해지다 ก็จะเป็นแบบคล่องแคล่วเชี่ยวชาญชำนาญนะ มีประสบการณ์หรือว่าในในบริบทนี้ก็จะแปลได้ว่าคุ้นเคยหรือว่าเคยชินกับอาหารที่นั่นนั่นเองนะ 시간이 지나면 잊히기 마련이다 ก็บอกว่าเมื่อเวลาผ่านไปนะ ถ้าเวลาผ่านไปก็ย่อมถูกลืมนะ ก็ย่อมถูกลืม 기대가 크면 실망도 크기 마련이다 เขาบอกว่า 기대เนี่ยก็จะเป็นแบบความหวังความคาดหวัง ถ้าคาดหวังไว้แบบใหญ่นะคะ ความหวังแบบเหมือนแบบว่าเราหวังไว้ หวังไว้เยอะ หวังไว้สูงนะ 실망도เขาบอกว่าความผิดหวังนะ ความผิดหวังเนี่ยก็ย่อมใหญ่เหมือนกัน ก็ย่อมแบบสูงเหมือนกันนั่นเองนะ ก็คือเขาหวังไว้เยอะก็จะผิดหวังเยอะเหมือนกันนั่นเองนะ ก็วิธีการใช้ 기마련이다 เนี่ยนะคะก็รากศัพท์นะคะทั้งที่มีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดก็ใช้ 기마련이다 ทั้งหมดนะคะ 살다 살기 마련이다 늙다 늙기 마련이다 보다 보기 마련이다 크다 크기 마련이다 실수하다 실수하기 마련이다 นะคะทีนี้เราจะมาลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะนี่เลยนะคะมีตัวสะกดหรือไม่มีตัวสะกดเราก็จะใช้ 기마련이다 ทั้งหมดนะคะมาดูกันนะคะ 보다 ก็เป็น 보기 마련이다 이기다 ก็เป็น 이기기 마련이다 살다 살기 마련이다 성공하다 성공하기 마련이다 잡히다 잡히기 마련이다 낫다 낫기 마련이다 끝나다 끝나기 마련이다 늦다 늦기 마련이다 힘들다 힘들기 마련이다 크다 크기 마련이다 나빠지다 나빠지기 마련이다 외롭다 외롭기 마련이다 익숙해지다 익숙해지기 마련이다 많다 많기 마련이다. เราไปดูแบบฝึกหัดต่อไปกันนะคะ ข้อหนึ่งนะคะ 노력하는 사람이 คนที่พยายามนะ ก็ย่อมอะไรคะคำตอบก็คือข้อนี้นะ 성공하다 ความสำเร็จนะ ความสำเร็จ อันนี้ก็จะเขียนเป็น 성공하기 마련이다 นะคะ 노력하는 사람이 성공하기 마련이다 บอกว่าอะไรคะบอกว่าคนที่พยายามอ่ะก็ย่อมประสบความสำเร็จนั่นเองนะก็ย่อมสำเร็จนะต่อไปนะ 멀리 떨어져 있으면 마음도 เขาบอกว่าถ้าอยู่ไกลนะคะถ้าอยู่ไกลหัวใจก็อะไรคะหัวใจก็ไกลออกไปนั่นเองนะ 멀어지다 멀어지다 ก็เขียนเป็น อันนี้นะคะก็เขียนเป็น 멀어지기 마련이다 멀리 떨어져 있으면 마음도 멀어지기 마련이다 อันนี้นะคะก็จะแปลว่าถ้านะถ้าอยู่ถ้าอยู่ไกลนะถ้าคุณอยู่ไกลอะหัวใจของคุณนะคะหัวใจของคุณนะก็อะไรคะจะไกลออกไปเช่นกันนั่นเองนะโดด้วยเหมือนกันนะบอรจิดะเนี่ยนะคะบอรจิดะเนี่ยแปลว่าอะไรคะแปลว่าไกลแล้วหรือว่าไกลออกไปนี่เองนะตอรจิดะนะตอรจิดะในบริบทนี้นะคะจริงๆแล้วมันแปลว่าร่วงหรือว่าตกนั่นเองนะแต่ว่าในบริบทนี้มันจะแปลว่าอะไรคะตกอยู่ในนะหรือว่าอยู่ในนะเขาบอกว่าอยู่ในความห่างไกลเนี่ยตกอยู่ในความห่างไกลเนี่ยถ้าคุณอยู่ในความห่างไกลนะหัวใจของคุณก็จะไกลออกไปเหมือนกันนั่นเองนะมาดูข้อสามนะ 오랜 시간을 함께하게 되면 เขาบอกว่าถ้าได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยนะถ้าได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานๆเนี่ยก็ย่อมอะไรอะก็ย่อมผูกพันนะคะผูกพันกันผูกพันกันก็จะเป็นอันนี้นะคะชองงี้เทลดะผูกพันกันนะคะก็จะเขียนเป็น 정이 들기 마련이다นะคะ 오랜 시간을 함께하게 되면 정이 들기 마련이다 ถ้าได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันนานๆน่ะก็ย่อมอะไรคะผูกพันกัน ต่อไปนะคะ 계획 없이 쉽게 결정하면 나중에 เขาบอกว่าถ้าตัดสินใจง่ายๆนะและอะไรคะไม่มีแผนการก็ย่อมอะไรคะก็ย่อมอะไรคะภายหลังก็ย่อมภายหลังก็ย่อมภายหลังอันนี้ก็จะตอบเป็น 후회하다 นะคะ 후회하다 อันนี้ก็จะแปลว่าอะไรคะเสียดายนะหรือว่าเสียใจนะก็ย่อมเสียใจหรือว่าเสียดายภายหลังนี่เองนะอันนี้ก็จะเขียนว่าอะไรคะ 후회하기 마련이다นะคะ 계획 없이 쉽게 결정하면 나중에 후회하기 마련이다 ถ้าตัดสินใจง่ายโดยอะไรคะไม่มีแผนการนะคะแน่นอนว่าจะเสียใจนะจะเสียดายภายหลังนั่นเองนะ결정하다นะคะก็คือการตัดสินใจนี่เองนะการตัดสินใจ 계획แผนการการวางแผนการการมีแผนการนั่นเองนะก็ไวยากรณ์ตัวนี้ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะ